สวัสดีครับ นี่คือ insight News เปิดชีวิตจริงคู่รักดาราดัง แม้รายได้มหาศาล แต่ติดดินไม่กลัวเสียลุค เป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงมากฝีมืออย่างโดม ปกรณ์ ลัม เราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลากหลายด้าน หลายคนต่างตกหลุมรักความเก่ง ความหล่อและความเป็นกันเอง ล่าสุดภรรยาเมทัล สุขขาว ได้โพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักที่พากันไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางฟินฟินอร่อยอร่อย หลายคนต่างชื่นชมการใช้ชีวิตของคู่นี้ น่ารักเรียบง่าย ติดดินแบบไม่แคร์ว่าเป็นซุปตาร์ เป็นกันเองกับทุกคนที่ทักทายสุดๆ ซึ่งชาวเน็ตต่างคอมเมนต์บอกว่า ชอบอะไรแบบนี้นะ ธรรมดาธรรมดาแต่พิเศษ เป็นคู่รักที่น่ารักมาก ติดดินทานง่าย อยู่ง่ายที่สุดอะชอบคู่นี้ดูธรรมชาติ ไม่ปรุงแต่งเรียบเรียบง่ายง่าย แต่ดูมีเสน่ห์มาก ทำตัวธรรมดามากเป็นกันเอง ไม่หยิ่งด้วยน่ารักมากครับ เป็นต้น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ